ก็มาอยู่กับ เจ็ด Day เหมือนเดิมนะ ก็ใช่ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เออคราวนี้เรียกพวกมา
<laughs> เรียกพวกมาเรียกพวกมาสองคนนะ
คราวนี้เรียกพวกมาอีกสองคน
ไปไป go go go
คราวนี้เรียกพวกมาอีกสองคน
ก็เราจะเปลี่ยนที่ผจญภัยนะ เราจะเราจะไปเอาชีวิตรอดในไอ้ทะเลเอ้ยไม่ใช่ทะเลทรายเดี๋ยวในดวงจันทร์แทนนะที่ดวงจันทร์นะ
ใครแม่งแหกกำแพงยานวะตอนแรกอะ
ไม่รู
โอ้ยโอ้ย
้
โอ้มันเข้ามาแหลกเลย
ไอ้สไนแล้ว หน้าจอมันสั่นอะเหมือนที่แม่ง
แล้ว
แล้วกูมาติดบนหลังคาแล้ว
พูดไว้เลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยกูออกไปไหนไม่ได้กดวิทยุเลย
อ๋อเฮียวิทยุ
อ่ะ
คือมึงอัดคลิปใช่ไหมมึงรู้ไหมหมาบ้านกูเห่าไอ้เหี้ยหมาข้างบ้านกูเห่าไอ้เหี้ยเอ้ย
Anomalist
เออ
เสียงไม่เข้าอ่ะ
อืมเนี่ยไอ้เหี้ยเห่าเต็มเลยเนี่ย
เสียงไม่เข้าเลย
เฮ้ย
เสียงไม่เข้าก็บุญแล้วนะ
ไม่ไม่ลดแต่
อุกกาบาต
เฮ้ย
เสียง
มันคืออะไรอะท่านผู้ชม
ทำไมมันเขียวอ่ะ
คือเหี้ย
คลิปตัวไหน
ทำไมมันสีเขียวอ่ะ
เฮ้ยไอ้กล่อง
มัน
ไอ้กล่องที่มัน
มันคือมันคือ
ไอ้กล่องที่มันให้กด F ได้มันคืออะไรวะ
ของแดก
ก็พวก
กิน
มันคือ
ของที่มาจากโลกอะ
ของกิน เออ
มันคือยาพิษเว้ยอย่าไปกด
เหี้ยกด
ช่วยด้วยยุงเต็มเลย
อันนี้ไม่น่าใช่ละอย่าพิษเลย
กดตีนกดตีนไอ้เหี้ย
ยาพิษที่เป็น
ยานเลยพี่
ออกทางไหนอะ
ยาพิษที่เป็นเพลงของบี
ออกทางไหนอะ
เออยาพิษที่เป็นโผ
แล้วไอ้ห้องม่วงๆคืออะไรอะ
อันนี้
ห้องม่วงๆก็ห้องที่มีของอะ
เออห้องนี้มีของ
อ๋อเบอร์รี่ เบอร์รี่ อ๋อเหี้ยกูพอเข้าใจละโว้วแม่เจ้า
เฮ้ยของกูเฮ้ย
เอ้ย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  get out get out
ของกูเฮ้ย ของกู
ไอ้เหี้ย
เอ้ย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 
แบ่งกันสองอัน แบ่งกันสองอันนะงั้นเอา
เอาเอาไป
แบ่งกันสอง
แย่งของ
ตรงนี้มัน
อันเฮ้ย
กันแล้ว
มีสาม
เฮ้ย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 มึงอะ
ฮะ
พุกนาฬิกาทราย
ไหนว่านาฬิกาทราย
ไอ้เหี้ย ไหนกูลองวัดดิ
เฮ้ย
ข้างบนนาฬิกาทราย
มันไม่กัดเราใช่ไหม
นาฬิกาทราย
มันไม่กัดเราใช่ไหม
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัด
ไม่ก็แต่เสียงปืนแบบมึงดังทะลุ
หรือ
ไม่
จอ
เปล่า
กัดแต่มันกลืนเลย
มากเลย
โอ้แม่เจ้า
ไม่กัดตะกืน
ไอหมวดเนี้ยมันหมวดนี้มันมีติดพิษด้วยนะเว้ยระวังนะเว้ย
พิษพิษอะไรวะ พิษอะไรวะ
ไม่บอก
อยากรู้
ปิดงูจงอาง
พิษงูจงอางคืออะไรวะ
ไอตัวนั้นน่ะมันมีพิษนะเว้ยกินกินเยอะๆกินเยอะๆมีพิษนะเว้ย
ใช่เหรอ
กินเยอะๆระวัง
เออ
กินไปทั้งตัวเลย
ตายนะ
ยี่กูหนาว กูหนาว
เออติดพิษตายเลยนะเว้ย
กูหนาวไอ้เหี้ย
หนาวหนาวอ่ะหนาวปกติ
กูกำลังจะวิ่งเข้าเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมมึงวางกองไฟอย่างนั้นน่ะ
นาฬิกา
เฮ้ย
ว้าย
ทรายไง
ฮะ
กูเทพกูเทพแห่งกาลเวลาเหี้ยกูเทพแห่งกาลเวลา
เฮ้ย กูจะขึ้นยังไงเนี่ย เชี่ยหนาวหนาว
ชิบหายแล้วกูหลงทาง
เดี๋ยว
อ้าว
โอ้แม่เจ้าไอ้เหี้ย
มึงมึงหนาวมึงเข้ามาด้านใน
เอาแล้วไอ้กองเพลิงอยู่ข้างบนมันก็ช่วยได้ไม่ใช่เหรอ
หนาวก็เข้ามาด้านใน
ไอ้กองเพลิงอยู่ข้างบนก็ช่วยกูได้ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่กองเพลิงมันคือนาฬิกาทรายนี่ก็ถูก
ที่บนหนาวก็เข้ามาได้มันเพื่อน
เฮ้ยได้ไงไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะหยุดยิงไบสันเถอะขอร้อง
พี่ดูนาฬิกาทรายดิพี่
โนกู
เสียงแม่งดังจริงไอ้เหี้ยกูไม่เถียง เอ้ย
sniper rifle
กูควรกิน <laughs> กูควรกินเบอร์รี่หรือกินถั่วก่อน
แล้วแต่
ถั่ว
แล้วแต่เลย
งั้นกูกินเนื้อที่มึงบอกว่ามีพิษแล้วกันกูไม่มั่นใจว่ามันจริง
<laughs> มึงจะพิสูจน์นะ
เออมันมี มีพิษด้วย
มันไม่มีไอ้เหี้ย
มันมี <laughs> มึงกินไปเรื่อยๆมันก็มีเว้ย
มันมึงกินเออมึงต้องกินเยอะ
มันมันเหมือนเนื้อซอมบี้ที่แบบมึงแดกไปแล้วมันมีโอกาสติดนะเนี่ย
อ้าวแต่มันสุกไม่ใช่เหรอ
ๆเออ
มันสุกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กันสุ่ม
ไม่มันมันสุกกูบอกว่ามันสุก
ต้องกินเยอะๆเว้ย
กูบอกว่ามันสุก อ้าวไอ้เหี้ยกำลังมืดละ
มันต้องกินเยอะๆเว้ยถึงจะถึงจะมีผล
จะมืดแล้วอ่ะ
ช่วยด้วย แม่ง
ไม่ช่วยหรอกเว้ย
ยุง
ช่วยอะไร
ไม่ช่วย
ช่วยอะไร
อยู่นู่นนู่น
โดนยุงมันทำไมมึงมึงเป็น skinwalker โชว์กู
ไอ้นั่นตัวอะไรวะ
ใช่ไหม
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอทีมันยิงทิ้งมาแล้วของมึง
ไหนวะ skinwalker อะไรมึง
เฮ้ยเอเลี่ยนเหรอ
ไอ้เหี้ยเหมือนที่หาย
อยากให้มันมี
ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน
นี่ไง
อยากให้มันมีตัวที่ปลอมเป็นเพื่อนได้
เอเลี่ยน
นั่นเหรอนั่นเหรอไอ้เหี้ยนั่นเหรอ
อันนั้นที
อ๋อเอาเหรอ
อันนั้นเที
มึงมึงมองไอทีเป็นเอเลี่ยนเหรอ
กูกูได้ยิน กูกูได้ยินใครบอกกูได้ยินใครบอกว่ามันมีตัวเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้
เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
สัตว์
ไม่โดนอะไรเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ยมึงมา
ทำให้
ไม่โดนอะไรเลย
นี่มา อ้าย
อู้
ไอ้ยิงยิงตั้งเยอะไม่โดนอะไรเลยหรือเปล่า
กูกูเอากูเอาเอ่อมัน
<laughs> หรือเปล่า
กูรีบกลับฐานก่อนดีกว่า
ชื่อ กูเอาแคมป์ไฟไปด้วยเอาไอ้แคมป์ไฟติดตัวไปด้วยได้ไหมที่มันหนาว
ได้
แล้วแต่ว่ากูไม่ได้ครับ
กูกูตั้งไว้เฉย
พูดจริงๆนะเฮียปืนที่มึงบอกว่าอย่าเอามาเฮียกระจอกชิบหายเลย
ๆไม่คือ
มันบอกแล้วไม่ใช่ว่า damage มันแค่สี่
คือคือ damage เบากูไม่ว่าแต่
แต่เสียงแม่งดัง
ปัญหามันคือเสียงดัง
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยปืนลั่นนี่เหี้ยคืออะไรยังไม่กดยังไม่กดคลิกเลย
บัก Roblox เว้ย
เป็นเป็นตั้งแต่เกมเป็นตั้งแต่ตอนเล่นหนุนโลกแล้วไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย
โอ้ยจะหนาวตายแล้ว
กูก็คือกัน
จะหนาใต้มึงมึงเอาแคมไฟไว้กับตัว
อ้าวไอ้เหี้ยกูอยู่ฐานกูอยู่ฐานถึงฐานแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย ฐานแล้วเหรอ
นาทีครึ่งอืม
อ่าฟัก
แล้วทางทางทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย เนี่ย
อยู่นี่อยู่ตรงนี้
แกะ
ถึงฐานสักทีเออ
ไอ้เหี้ยไอ้โต๊ะคาบอยู่ไหนอะโต๊ะคาบอยู่ไหนอะ
เกือบหนาวตาย โอ้ ตรงทางออกอะโต๊ะคาบอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าที่ที่กูอยู่คือฐาน
ทำไม
ฮะ
มันเป็นอันนี้เหรอ โดมโดมกลมๆอ่ะ
ไม่ไม่กลมไม่กลม แต่คือกูไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแคมป์ไฟอ่ะกูไม่เห็นแคมป์ไฟอยู่ข้างบนอ่ะ
อ้าวมึงอยู่ไหนอ่ะ
แค่นั้นแหละ
มึงมึงอยู่ไหนอะ
กูไม่เห็นแคมป์ไฟอยู่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงอยู่ไหน
ข้างบนอ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือน
ไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
กันเนี่ย
นั่นนั่นไหม
แต่มันมีเสบียงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงใช้ก่อน
แบบวิ่งไปดู
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ตรงไหน
ใช่ไหม
เดี๋ยวกูลองวิ่งไปดู
โดนแล้วเหี้ย
โดนแล้ว
โดนผีบังตา
กูไม่อยากตาย
กูวิ่งกูวิ่งไปดูไอ้เหี้ย
กูไม่ได้อยากตายเฮียอยู่ไหน
ตายแล้ว
ปืนใครวะ
กูวิ่งกูรีบวิ่งไปดูกันเหลือเหลือ
ไอ้เฮีย
อ้าว
เท่าไหร่
มืด
สามสิบวิ
ไม่น่าทันปะ
มึงอยู่ไหน
ลาก่อนที่
เฮ้ยทีรักเพื่อนวะ
ไปไม่รอดแล้ว
ทีตัวแบก
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
กูวิ่งหามึงอยู่
ตัวคาบก็ไม่มีไอ้
อืมอีกหนึ่งนาที
โอ้ยไอ้เฮียไอ้ดวงตาเมื่อกี้อะไรอ่ะ แม่
Terraria
เอ้ย
Terraria เคยเล่นเปล่า
ดวงตามอะไรกันด้วย
กูรอดละ
อย่าเพิ่ง
กระจอกอะไรอ่ะ
อย่าอย่าเพิ่งตายนะแม่ damage ปืนมันก็เบา
เอาแต่มันรัวไง ตายอะไรอ่ะยิงกระจอกอ่ะ กูยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ เฮ้ยมันเล่นมันเล่นเป็นรูเลยว่ะ
ๆกูวิ่งออกมาไกลมากจากฐานน่ะ
เฮ้ยอีกสามอีกสามสิบกว่าวิ
ชิบหายแล้วกูจะหนาวตายไหมเนี่ย
อีกสามสิบกว่าวิกูจะได้กูจะได้ออกจากที่นี่แล้วอีกสามสิบกว่าวิ
มึงกลับก่อนก็ได้นะฟุก
กูกลับแต่กูหลงทาง
เรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่เหลืออะไรแล้ว
อ้าวแล้วกู
ฝากความหวังเลย
แล้ว
กูไม่
ไอ้เหี้ย
ก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
เหลืออะไรแล้ว
ฝากความหวังแล้ววันที่หนึ่งแม่งวันที่หนึ่งแม่งอย่างยับไว้อะ
ยับเยิน
เอาสุดขอบสุดขอบแมปแล้วไม่เจอใครเลย
แมปแม่งก็อย่างกว้างเลยเหี้ย
แมปแม่งทำเหี้ยอะไรกว้างชิบหาย
ไม่ คือจริงๆอ่ะกูว่าความยากมันอยู่ที่ว่าแบบมันจะมีแบบที่แบบให้เราเก็บทรัพยากรมันมันเลยยากเพราะเราจะหลงว่าไหนบ้านเราอันไหนอะไร พวกกูก็หลงโอ้ยวูบแล้ว
ทีเป็นไงตอนนี้ ทีโอเคไหม
ให้มึงใช้เป็นหนีกับกู
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอ่ะ
แน่ๆได้ได้ใช้แน่ๆ
กูเริ่มโดน damage แล้วชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยกูกินข้าวไม่ได้กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เป็นไรมันบั๊กเหรอ
อ้าว
บั๊กไอ้เหี้ยเกมบั๊ก
ไม่ได้แบบ
แม่
ตอนนี้เรา
เกม
เจ้า
หาอะไรแล้วมึงมึงมี
งัว
bandage ไหมอ่ะ
กูไม่ได้กูไม่ได้ซื้อมาดิ
ไม่มี
เออ
ชิบหายแล้วกู
กูทิ้งคงทิ้งของได้อย่างเดียวแคมฟงแคมไฟ ทำเหี้ยไม่ได้
กูอยู่ไหนวะเนี่
มึงลองพิมพ์
เนี่ยกูเจอรอยจระเข้ที่ที่มันยิงทิ้งไว้ปะเนี่ย
ย กูกูกู
มึงลอง
ช่วยด้วย
กูฆ่า กูจับมันกินแล้วอ่ะกูจับมันกินแล้วอ่ะ
ทีมึงลองพิมพ์ในแชท
อ๋อ
Roblox ว่า I love Jesus อะเผื่อ จะมีคน
ไอ้กูรักจีซัสอยู่แล้ว
I love Jesus
ไอ้ทีที confirm รักอยู่แล้วไม่ต้องบอก
I love Jesus เออแคมป์ไฟไม่มาตั้งไว้ตรงนี้นี่
กูถ้าถ้าเกิดมึงเห็นว่าตั้งกลางแจ้งไกลๆนั่นก็แคมป์กูนะเว้ย
พระผู้เป็นเจ้าโปรดช่วยด้วย
กู
อ๋อเหรอ
เอาเอาเอาออกได้ไหม
อยู่ไหน
ย้ายย้ายย้ายแคมป์ไฟได้ไหมนะ
แป๊บนึง ได้ได้แต่
เหี้ยแย่ละ
ขอยิงจระเข้ก่อน
กูจะหนาวตายจริงนะเนี่ย
อืม ย้ายให้หน่อยก่อนที่กูจะตาย
เฮ้ยกูมาสุดขอบแมปเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกูกลับมาเส้นในการนี้ได้นะเว้ย
เหี้ยกูกูเจอเออกูกูเจอฐานที่มันที่ไอ้ที่เจอแล้วว่ะ
มันเก็บกูเก็บเบอร์รี่ไปหมดเลย
ย้ายให้หน่อยกูจะตายแล้วอีกนิดเดียว
ไหนวะมึงอยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ตรงแคมป์ไฟอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มึงต้องย้ายแคมป์ไฟ
ย้ายแคมป์ไฟ โอ้
กูอยู่ที่ไหนเฮ้ยกูเจอจระเข้อีกแล้ว
กูกูเจอฐานที่มันที่ไอ้ทิกเจอแล้วไอ้เหี้ย
กูเจอจระเข้แล้ว
เดี๋ยวกูวิ่งไปหามึงก่อนไอ้บี้
อ๋อนี่กูยกแคมป์ไฟอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายโดยที่แบบโดยที่มาล่าสัตว์กูจะตายเพราะล่าสัตว์กูเหี้ยเลย
กูเห็นจระเข้แล้วตอนนี้เดี๋ยวกูกำลังวิ่งไปหามึงบี้มึงอยู่ตรงหลุมๆบ่อๆใช่ไหม
กูอยู่ไหนเนี่
เออหลุมหลุมอ่ะ
ย กูเจอบ้านแล้ว
พี่ลบไปแล้ว
กูเจอบ้านแล้ว กูเจอบ้านแล้ว
เวลาก่อนนาที
เอ๊ะขวานั่นแหละ
กูเจอบ้าน
อ๋อ
กูเจอบ้านกูแล้ว
พอพอมึงเดินซ้ายอ่ะเห็นเห็นศพไหม
แบบ
เกมนี้แม่งการตามหาศพเพื่อนแม่งถือว่ายากมากเลยเว้ย
หันซ้ายแล้วมึงจะเจอบ้านมึง
โอ้ยเหี้ยมืดพอดีเลย
อ๋อ
กูอยู่ฐานที่มันลองเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วตอนนี้คนอยู่ฐานหลักคนอยู่ฐานหลักมีใครบ้าง
อืมไหนไหนไหนกูดูฟุกดิ เฮ้ย มีไอ้บี้อยู่ใกล้ๆมึงมึงก็อยู่แถวๆไว้นั่นน่ะ
โอเค
แล้วไอ้บี้เดินออกมาจากฐานแล้วมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งไปด้านหน้าถ้าถ้ามันหันหลังมันจะเจอฐาน
กูไม่มีปัญหา
เออกูอยาก
เหรอแล้วมึงบอกซ้าย
ไปไปไปวิ่งวิ่ง
กูอยากได้อัน
เอ่อขวานิดนึง
กูไม่มีปัญหาเรื่อง monster เลย
ขวานิดนึง หันขวานิดนึง
ขวา
เอ้าไอ้เหี้ยหลับพอดีเลย
อ่ะ
อ้าว หลับก่อน
เอ้าไอ้เหี้ยฟุกไอ้ฟุกอยู่ฐานรองจริงด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวชนะเมื่อไหร บอกด้วย
โอเค
มันจะชนะเหรอ
ได้มากี่ scav วะ
เออกูมาฐานละ
ปึ๊บ
นิดเดียวเองอะ
ตอนนี้ผู้รอดชีวิตถือว่าเหลือแค่สามคน
ผู้รอดชีวิตสามคน
อีกคนนึงไม่รู้
แตกไปแล้วหนึ่ง
อีกคนหนึ่งบักตาย
จะรอดไหม
อีกคนนึงนี่ไหนโอ้ยพี่
ไอ้ฟุกไง
ไอ้ฟุกรอดไอ้เหี้ยกูก็เดินมามั่วๆกูยังรอดเลย
หายสาบสูญสองคนด้วย
ไม่มีสิ่งใดฆ่ากูได้นอกจากพระเจ้าและบัก
เออ
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยหรือกูควรไปตามหาหรือกูควรไปตามหาลูกเรือไอ้ฟุกวะควรไปตามหาไอ้ฟุกวะไอ้เหี้ยตอนแรกตอนแรกกูเป็นคนสูญหายไอ้เหี้ยตอนนี้ไอ้ฟุกไม่เป็นคนสูญหายแล้ว
แต่เกมเกมบั๊กเยอะจริง มึงจะหลงอีกไหม มึงจะหลงอีกไหมเนี่ยคำถาม
ไม่หลงกูจำทางกันแล้วตอนนั้นกูไปทางซ้ายนิดนึงมันก็เลยมันก็เลยไปมั่วๆแล้วกูก็เดินไปถึงสุดขอบแบบแล้วก็เดินเดินมั่วอีกทีหนึ่งก็เลยมาถูก
อ๋อแปลว่าฐานอยู่ด้านหลังด้านหลังฐานเรา
ไม่ไม่หมายถึงฐานฐาน
ฐานย่อยอยู่ด้านหลังฐานเรา
ฐานรองอ่ะฐานรองอ่ะอยู่ข้างหน้าทางแบบออกซ้ายซ้ายมือนิดนึงเว้ยตอนนั้นกูเดินขึ้นภูเขาก็เลยเจอ เจอฐานเราอ่ะ
ก็แปลว่ามันก็อยู่ใกล้ๆตรงที่กูอยู่อะดิกูก็เดินตรงภูเขาแต่กูเดินขวา
โอ้
แม่เจ้า
ลูกตาเธอเลีย
เสียงอะไรอ่ะ อ๋อมันมืดแล้วนี่หว่ามันมืดโดยหนังแบ่งแบ่งเพื่อนเลย
ลูกตาเธอเลีย
ไปเอเลี่ยนเหรอ
มีหนังอยู่ยี่สิบอัน
เหี้ยเอเลี่ยนเฮ้ยเหี้ยเกือบตกไอ้เหี้ย
ขึ้นบนภูเขาแล้ว
สัตว์เหี้ย
ถ้าไม่ไหวก็คือเรียบร้อย
กูหนึ่งมาสี่ห้าตัวนะ แต่กูเวลาสังหรณ์ว่าคืนนี้มันไม่มันไม่มันไม่เหมือนคืนอื่นๆว่ะ จริงๆนะคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่น
โอ้ย
ไอ้ที่บนบนดวงจันทร์กูยังปลูกกระหล่ำได้อีกเหรอ
เออ
เออ
กูนึกว่ามันไม่ใช่กระหล่ำเนี่ย
ปลุกได้ดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ดาวเลยนะ
ดาวเลย ดาวดาวศุกร์อะศุกร์หรือเสาร์อะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าใกล้ๆกันอะ ศุกร์เสาร์ใกล้กันวันเดียวเอง
เหี้ยเอ้ยหนังกูมีหนังโคตรเยอะ
พุธศุกร์โลกอังคาร ก็น่าอังคารแหละ
เฮ้ยมาละ
กินดาวอะไรแล้วมันจะปลอดภัย
เจออะไรพี่เจออะไร
เออ Xenomorph
เจอ Xenomorph
อีโนวา
ซีโนมา
วิ่งไปให้มันก่อน วิ่งไปให้มันก่อนเลย
แล้วก็เอเลี่ยน เอเลี่ยนแม่งถึกกว่า Xenomorph อีกไอ้เหี้ย
โอเค สั้นๆง่ายๆไม่ได้ใจความ
หวังว่ามันคงไม่มีตัวบินได้ใช่ไหม
อะไร ลูกตาไง
ลูกตาเฉยๆว่าแม่งเป้ามันใหญ่เป้ามันใหญ่กูไหว
เออใช่ลูกตาบินได้
กินกระหล่ำ
ลูกตาจากเทอร์เรีย
Engineer ความสามารถพิเศษที่ไม่พิเศษ
ป้อมปืน
ถ้ามันป้อมปืนนี่อัตโนมัติมันดีนะแต่แม่งไม่
ไอ้เหี้ยคนคนดินไลน์ยังเยอะกว่า medic เลยอะ กูหาอะไรทำรอดีวะ
เฮ้ย เสียงอะไรกระซิบวะไอ้เหี้ย
ต่อยนูบรอแล้วกัน
เสียงอะไรกระซิบวะ
ปล่อยปล่อย <laughs> ปล่อยมันหลอนไปคนเดียว เราสบายละ
เฮ้ยอ๋อเอเลี่ยนเฮ้ยไอ้เหี้ยมาสอง
คนคนตายไม่
ได้
ตัวเลย
ควรยิ่งกว่าคนเป็น
สบาย
อ๋อลูกตานี่ว่ะ
ที่เดอะโรบอกเซียนเกมอะไรหน่อย
ไม่ไม่กูเข้าไปเช็คของเฉย
roleplay เปล่า
ๆไม่ไม่อะเหี้ยกูนึกว่ามันอัปเดตเช็คเสร็จกูออก
เหี้ยกูโดนลุมกูโดนลุม
เฮ้ยเฮ้ยโชคดีโชคดีเดวิดโชคดีเว้ย
<laughs>
ไอสัตว์กูไหวเหี้ยกู
คอนเสิร์ต
กูต้องกูคือมนุษย์ที่ต้องรอดมาอย่างนี้
ไม่เชื่อ
ที่ลูกตาอย่างเยอะเลย
ตื้อ โอ้ยเดี๋ยวกูลืมจอยเข้า Discord ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลิงก์แม่งหมดอายุกัน
ไอสัตว์ลูกตาก็ลูกตาเหอะเหี้ยเจอกูไม่ไหวแล้วสักสักดวงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่
ว่า
ไม่ระดับตำบล
ฮะ
มาเข้ามาแล้วพี่น้องเอ๋ย
กูยังไม่ได้ฆ่าเอเลี่ยนเอเลี่ยนไปไหนแล้ว
ไหนเว้ย Welcome Welcome
โอเคกูรอดกูรอดกูรอด
วันที่เท่าไหร่ละ
วันที่สี่มั้ง
เฮ้ย
เออเดี๋ยวนะเขามีการให้เลือกว่าเราต้องการผลอะไรใช่ไหม
โซโล่
กูอยากได้ องุ่น dragon fruit cactus coconut
เอ้ยวันที่ห้าแล้วนี่หว่า
โซโล่เลยอ่ะเก่งเลย
คือกูฟุกไม่ก็มัน
What gear would you want
ไม่ก็ความหวังมนุษยชาติอยู่ที่กูเลยเลยยังไม่ตายอะ
โอเค
ไอ้เหี้ยมีแมงมุมด้วย แมงมุมแม่งอยู่ทุกสถาบันเลยไงเอ้ยข้างหลังก็มีไอ้เหี้ยบ้านรั่วหมดแล้ว
เออ
วันรัว
ไอ้เหี้ยกูโดนลุมกูโดนลุม
มัน
บ้านไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
ที่บ้านไม่ไหวแล้วทุกคน
What the fuck
บ้านไม่ไหวแล้ว พี่จ๋าบ้านจะแตก
ฟาร์มแสนพอยหนึ่งแสนห้า
ไม่ไหวแล้ว
ได้มาตอนไหนวะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่
พี่จ๋าบ้านจะแตก โอ้
ตูม
โอ้ย
โอเคนี่ก็คือสุดท้ายของผม
เดี๋ยว มันบั๊กหรือ
สองนาที
คือนี้
มันอะไรเนี่ย
สองนาที
ผมจะรอด คิดแมงมุมยักษ์
เซิร์ฟมึงเต็มเมื่อกี้เซิร์ฟมึงเต็ม
โอ้
แมงมุมยักษ์เหรอไอ้เหี้ย
กูได้แพนยแพนด้าอายุ
I want to sell this animal กูขายสัตว์
เออเออ
เฮ้ยแพนด้า
ไอสัตว์ได้เท่าไหร่
กูโดนตากัดไอ้เหี้ย
ยี่สิบ
เพชรแพนด้าเท่าไหร่ไว้หนึ่ง โชว์มีเพชรเอก
แพนด้าหมี
เดี๋ยวกูดูก่อน
คิดกู
แลเอยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลเจนดารี่เก้าบัต
แมงมุมก็ต้องฆ่าไอ้เหี้ยตาก็ต้องระวัง
สาม เอ่อคอมมอนเก้าเก้า
แพน
โอกาสการออก
แพนด้าแม่งเดินไปได้ด้วยวะ
มาดูไหมเพชรเพชรโอเตอร์
โอ้ย
Legend by the Shield by
เดินทั่วสวนเราเลยอะ
a full hunger
โอ้ยหมาแพนดี้มีแพนด้า
คือเดี๋ยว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 หมายความว่าไงกูต้องให้อาหารสัตว์กูทุกๆสิบสองชั่วโมง
นี่ทำไมมันถึกจังวะ
เพชรเอเจอออฟไลน์
อะไรอ่ะ อะไร
ต่อให้คุณจะออฟไลน์เพชรก็ยัง อยู่ คือกูต้องเข้ามาให้อาหารเหรอ
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมืดแล้วกูหลับแล้วกูหลับแล้วกูรอดแล้ว